ยังไม่เรียนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ข้อสี่ ให้ A B เป็นจำนวนจริงใดๆแล้ว ข้อใดถูกครับ อ่า ไออย่างเงี้ยตอบได้แน่ๆอืม อ่า ข้อที่หนึ่ง A น้อยกว่า B แล้วข้อหนึ่งถูกไหม
เออ A น้อยกว่า B เอ่อถูก
น่าจะถูก อืม แต่อย่าเพิ่งไว้ใจ เพราะว่าเพิ่งเป็นข้อแรกถูกป่ะ เออ ดูข้ออื่นก่อน นะ ข้อหนึ่งน่าจะถูก ติ๊กไว้ในใจก่อน ข้อสองครับ ถูกไหม
อืม ไม่ถูก
ไม่ถูก ทำไมข้อสองถึงไม่ถูก
อืม
อ่ะ ทำไมข้อสองถึงไม่ถูก
มันแบบว่า มันแบบแปลกๆดี
เออ อาจจะลองแทนเลขไหม ที่มันไม่ถูก
อ่ะลองลอง
อ่ะ เอา A เป็นเลขอะไร
เอ่อ เอาสามก็ได้
สามนะ มา สามลบหนึ่งเป็น
สอง
สองยกกำลังสองเป็นสี่ถอดรูทเหลือสอง สามลบหนึ่งเป็นสองก็ถูกนี่ <laughs> เอา A เป็นเลขอื่นไหม ที่มันจะไม่ถูกอ่ะ
เอ่อ ลองลบลบสอง
ลบสองมา A เป็นลบสองอ่ะ ลบสองเจอลบหนึ่งเป็นลบสาม ลบสามยกกำลังสองเป็นลบเก้าถอดรูทก็เหลือ เอ่อ เดี๋ยวนะ ลบสามยกกำลังสองเป็นเก้าถอดรูทก็เหลือสามอ่ะ ข้างซ้ายเป็นสาม A เป็นลบสองใช่ไหม ลบสองเจอลบหนึ่งเป็นลบสาม โอเค ผิดละ นะฮะ เยี่ยม ข้อสองผิด เวลาที่เราจะดูว่าข้อใดถูกข้อใดผิดอ่ะ พยายามหาทฤษฎีสมบัติ หรือแม้กระทั่งแทนตัวเลขเข้าไปนะครับ อย่าไปดูว่ามันแปลกๆ <laughs> โอเคไหม คำพูดน้องเมื่อกี้ที่บอกแปลกๆ พี่ก็จะ เอ๊ะ <laughs> แปลกๆ คืออะไร นะ ให้น้องลองแทนเลขเข้าไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะ นอกจากการแทนเลขเนี่ย ข้อนี้ยังพิสูจน์ได้อีกแบบหนึ่ง คือข้างซ้ายน่ะ มันมีสมบัติมันเท่ากับตัวนี้ ใช่ไหม absolute อะ โอเคไหม ซึ่ง absolute a ลบหนึ่งมันจะเท่ากับ a ลบหนึ่งเมื่อไหร่ครับ เมื่อ a ลบหนึ่งมากกว่าเท่ากับศูนย์เท่านั้น ถูกป่ะ ดังนั้นเมื่อกี้ตอนที่น้องแทนกรณีที่ a ลบหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับศูนย์น่ะ ที่แทนเลขลบอ่ะ มันเลยผิดไง ทันไหม นะ คิดอย่างนี้นะ คือจะคิดแทนเลขก็ได้ หรือจะใช้สมบัติที่เรารู้ก็ได้เลือกเอานะครับ แต่ข้อสองผิด อ่ะ ข้อสามถูกหรือผิด
ข้อสาม ถูก
ข้อสามถูก อืม ตกลงข้อหนึ่งก็ถูก ข้อสามก็ถูกนะ อ่า ไปดูข้อสี่ ข้อสี่ถูกหรือผิด
ข้อสี่ ไม่รู้
ไม่รู้ อืม ลองแทนเลขสิครับ
อันลบเป็นหนึ่งนะ
อืม สมมุติแทน a เป็นศูนย์ ถูกไหม แทน a เป็นศูนย์
A เป็นศูนย์
ศูนย์มากกว่าเท่ากับศูนย์ ก็ถูก สมมุติแทน a เป็นหนึ่ง สองส่วนสาม มากกว่าเท่ากับสองส่วนสาม ถูกไหม
ถูก
ก็ถูก สมมุติแทน a เป็นเลขลบครับผม ลบสอง ข้างซ้ายจะกลายเป็นสี่เท่าของข้างขวา ก็ถูกอีกใช่ป่ะ ถ้าแทน a เป็นเลขบวกก็ถูกอีก ตกลงมันถูกทั้งสามช่วงเลยนะ ข้อสี่น่าจะถูกนะฮะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เราพบว่ามีข้อน่าจะถูกสามข้อเลยอ่ะ คือหนึ่ง สาม และสี่ครับผม ข้อไหนถูกจริงๆครับ
อ่า
หนึ่งสามและสี่
น่าจะเป็นสาม
น่าจะเป็นสามเหรอ อืม เอาล่ะ ทั้งหมดเนี้ยมันถ้าเราพูดเรื่องตรรกศาสตร์มันคือ for all ถูกป่ะ เพราะนั้นให้ให้จับผิดครับ เอาล่ะ น้องคิดว่าข้อสามถูก มาจับผิดข้อสามกัน ข้อสามกับข้อสี่อะไรมันแตกต่างกันครับ น้องดูซิ สองข้อนี้อะไรแตกต่างกัน
อะไรแตกต่าง
อืม
ตัวแปร
เอ่อตัวแปรอ่ะแล้วมีอะไรอีกที่แตกต่างมีอะไรอีกที่แตกต่าง
รูปแบบของสมการ
อ๋อแน่นอนรูปแบบสมการต่างมันมีอีกที่มันแตกต่าง สมมุติเล่นแฮงแมน มีอะไรอีกที่มันแตกต่าง อ๋อแฮงแมนต้องวาดคนด้วยอ่ะ
เงื่อนเงื่อนไข
เออเงื่อนไข <laughs> แฮงแมน เงื่อนไขครับ คือข้อสามไม่กำหนดเงื่อนไขของตัว B มาฮะเพราะฉะนั้นข้อสามจะผิดผิดเมื่อไหร่น้องรู้ป่ะ B เท่ากับศูนย์ครับ เออถ้า B เท่ากับศูนย์เกิดอะไรขึ้นครับ A เป็นห้าได้ไหมถ้า B เท่ากับศูนย์
ได้
ได้ A ไม่เท่ากับหนึ่งถูกป่ะเพราะนั้นข้อสี่ข้อสามจะให้ถูกต้องต้องกำหนดเงื่อนไขว่า B ต้องไม่เท่ากับ โอเคไหมครับถึงจะถูก
อ่ะ
คือดูอย่างข้อสี่อ่ะข้อสี่กำหนดเงื่อนไขมาเรียบร้อยเลยเห็นป่ะ A อยู่ในช่วงนี้ถึงช่วงนี้เท่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นข้อสามผิดครับผมเนื่องจากกำหนดเงื่อนไขมาไม่ครบครับ มันมีเคสที่มันผิดครับ เอาล่ะเหลือแค่ข้อหนึ่งกับข้อสี่นะ ข้อหนึ่งถูกหรือผิด
ข้อหนึ่ง
ถ้าเป็นพี่มองนะพี่จะเล็งไว้แล้วว่าข้อหนึ่งผิดพอข้อสี่เงื่อนไขมันมาครบไง ข้อหนึ่งจับผิดให้เจอครับจับผิดจับผิด
ให้มันติดลบอ่ะ
ให้มันติดลบเอออ่ะลองดูเลขติดลบครับมา A เป็นลบห้าอ่ะ B เป็นอะไรดี ลบสามได้ไหม ลบสามมากกว่าลบห้าถูกป่ะ อ่ะมา เศษหนึ่งส่วน b ก็คือเศษหนึ่งส่วนลบสาม น้อยกว่าเศษหนึ่งส่วน a คือเศษหนึ่งส่วนลบห้าอืม จริงไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริงเหรออ่ะอันนี้ดูยากก็เป็นลบหนึ่งส่วนสาม น้อยกว่าลบหนึ่งส่วนห้า ลองพล็อตเส้นจำนวนแล้วกันนะ เอ่อ ศูนย์อยู่นี่หนึ่งอยู่นี่ลบหนึ่งอยู่นี่ใช่ป่ะ เอ่อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ่อลบหนึ่งส่วนสามมันจะอยู่ตรงไหนฮะ แบ่งเป็นสามช่องใช่ป่ะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วลบหนึ่งส่วนห้าอยู่ตรงไหนครับ ก็แบ่งเป็นห้าช่องใช่ป่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรอย่างงี้อยู่ตรงนี้ อ่าลบหนึ่งส่วนห้ามากกว่าลบหนึ่งส่วนสามจริงดิจริงดิ อันนี้จริงนะถ้ามันเป็นลบทั้งคู่อ่ะมันจริง จับผิดอีกครับมันต้องผิดแน่ๆเราเลงไว้ตัวนี้แหละมันต้องผิดแน่ๆจับผิดอีกครับ
ตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งลบ
อ่ะตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งลบเห็นไหมน้องเริ่มมีไอเดียแล้วเห็นไหมเนี่ยคือสิ่งที่พี่อยากให้เราเช็คไง <laughs> มันอยู่แถวเนี้ยไม่ศูนย์ก็บวกไม่บวกก็ลบเนี่ยแหละอ่ะถ้ามันลบทั้งคู่มันยังถูกอยู่ก็ให้ตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งลบมา เลขอะไรดีวะ ลบสองอ่ะลบหนึ่งก็ได้อ่ะลบหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งอ่ะอันนี้ชัดๆเลยมาลบหนึ่งน้อยกว่าหนึ่ง นะฮะ แล้ว หนึ่งส่วนหนึ่ง น้อยกว่า หนึ่งส่วนลบหนึ่ง เอาล่ะอันนี้คือหนึ่งอันนี้ลบหนึ่งอ่ะจริงหรือเท็จครับ เท็จนะ เห็นไหมในที่สุดเราก็จับผิดได้ละ สภาพนี้ถ้าพูดในแง่ตรรกศาสตร์คือ for all x นะฮะ เอ่อ a น้อยกว่า b แล้วใช่ไหม หนึ่งส่วน b น้อยกว่าหนึ่งส่วน a โอเคไหมครับ อืม นะถ้าเขียนเป็นตรรกศาสตร์อะ <laughs> เพราะนั้นข้อนี้จะถามเรื่องจำนวนจริงก็ได้จะถามเรื่องตรรกศาสตร์ก็ได้ เออถ้าพี่เป็นครูที่โรงเรียนนี่พี่จะออกอย่างนี้นะ <laughs> พี่จะออกโจทย์ตรรกศาสตร์ ข้อนี้เลยออกแบบนี้เลยเขียนอย่างนี้เลยถามว่าจริงหรือเท็จ เพราะว่าการออกข้อสอบอย่างนี้จะเช็คได้ว่านักเรียนรู้เรื่องตรรกศาสตร์ไหมและรู้เรื่องจำนวนจริงหรือเปล่า โอเคไหมครับเพราะนั้นข้อนี้ตอบข้อ สี่ฮะ
อ่าจริง
ใช่เพราะว่ามันถูกแล้วเหตุผลที่พี่อยากเลือกข้อสี่มากกว่าข้ออื่นๆเพราะว่ามันมีเงื่อนไขที่ครบครับ โอเคไหมการที่โจทย์กำหนดเงื่อนไขครบมีแนวโน้มว่าจะถูกครับ อืม